มิน
ไปแล้ว
เล่นไดโนเสาร์กับรถ
ไปดูไปรีวิวเสื้อเร็ว
เอามารีวิวเสื้อหน่อยเร็ว
โมงเฮง
เมน จะไปเล่นบาสที่ไหนเนี่ย สารวัตร
โอ้งานนี้มีเวียนหัวกับทุกคน
วันฝนตกนะครับวันนี้ น่าจะทั้งวันนะครับ ทีมกกอกก็น่าจะใกล้ถึงแล้ว โอ้โห
อุ้ย
เวียนหัว
อาย
เวียนหัวเวียนหัว
อาม อามสิ
ได้ทีละ
อาม
ครับ
ไปหยอกลุงเอ็มนู่นพอดีจะถ่ายคลิปหนูไปแล้ว
ไหนดูชุดหน่อยดูชุดหน่อย นี
ไหนอุ้ยอ่ยากซองนิ้วความ
โอ้
โอ้ยที่หนึ่งเหรอลูก ที่หนึ่งเหรอคะ หนึ่งหรือสองโอ้เพิ่นซิลงอีกกับเพิ่นนี่ละเพิ่นเราสุด อ้าวลงกันไป
ขอเลขขอเลข ขอเลขด้วย
เออ
แอดมินขอหวยหน่อยเร็ว
อันนี้คือหนอนน้อยนะหนอนน้อยประจำร้านกาแฟไม่ต้องเช็ดไม่ต้องถูหนูเช็ดให้เรียบร้อยนะคะ ไปแล้ว โอ้นี่ไงไม่ต้องเช็ดไม่ต้องถูหนูทำเอง
โอ้ พนักงานร้าน
คลิปเดี๋ยวนะคลิปเดี๋ยวเอาคลิป
โอ
แม่บ้านคนใหม่ก่อนเด้อ
้
ต้องจ่ายเงินเดือนแล้วนะครับเนี่ย ลุงพล
ใช่ไหม
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่า
ต้องจ่ายเงินเดือนแล้วแหละไม่จ่ายไม่ได้นะเนี่ย
ก่อน พนักงานแม่บ้านคนใหม่นะคะ
เปิดตัว
เปิดตัวแล้ววันนี้
เปิดตัว
อ่ะเปิดตัวเลยอ่ะถูเร็วเร็ว
เปิดตัวแม่บ้านคนใหม่นะครับ
แม่บ้านคนใหม่
ย่าชีบอก
แม่บ้านคนใหม่นะคะวันนี้
เอาทำไมไม่ถูล่ะคะ ไม่เอาแล้วอาร์มกล้องแล้ว
อ่ะแม่บ้านแม่บ้าน
อาร์ม
อ่ะแม่บ้าน
อุ๊ย
แม่บ้าน
นิ่งสนิทเหมือนปิดสวิตช์
อ้าวแม่บ้านทำไมไม่ถูล่ะคะเอาแว่นไปใส่เร็วเร็วแว่นไปใส่เร็ว
นิ่งสนิทเหมือนปิดสวิตช์เลยนะ
เร็วเร็วแว่นไปใส่เร็ว อ้าวแม่บ้านเอาแม่บ้าน แม่บ้าน
กิน
นอนเลย
โอ้เพิ่งจะใส่แว่นเพิ่งจะใส่แว่น
ทำความสะอาดเลยแม่บ้าน
ต้องใส่แว่นด้วยต้องใส่แว่นด้วยค่อยค่อยครบสูตร
อืม เออ
เอานอนเอาแม่บ้าน โอ้มดมดมดเอาจะหอบไปไหนนี่ เอาไม้ถูไปด้วย
ไม้ม็อบไม้ม็อบ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ถูแล้วตอนนี้แม่บ้าน ลงมือแล้ว อ้าวมาดูไหนมาดูกับป้าวิว
เอ้ยดูนู่นดูนู่น เออ
เอามันคืออ่อนแอมัน
ถูครับ ถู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 
อ้าวออกไปดูออกไปดู
ลุกลุกลุก ลุกเร็วลุกก็ถูข้างล่างเนี่ยลุก
อ่ะลุก
ลบกันลบกันเอาลบให้ลบให้
ถู
เข้าเข้าเข้า
แกล้งลุงเอ็มแล้ว โอ้โห
โอ
โอ้ตู่ยันฝาผนังนะทุกคน
้ <laughs>
แม่บ้านคนใหม่
ทุกซอก
โอ้โห
ทุกมุม
เนี่ยต้องเอาเป็นตัวอย่างนะเนี่ย
อ้าวพาเจ้าของมันไปจิ้มหน่อย มิน
เพื่อนมีผ้ารองเท้า ผ้าเช็ด ตีนเป็นที่รอง
อ่ะ
ทาสีแล้วลูก ทาสีใช่ไหม เออไม่ทาสีสักทีเนาะทาให้เลย ทาสีแล้วอย่าไปรูปนะคะอย่ารูปเดี๋ยวเส้นปักมือ
ผม
ใช้เทคนิคเหมือนลุงพล ไม่ต้องจ้าง
ทำเอง
ทำเอง
เอาไปฝั่งนู้นฝั่งนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
หนูทาสีหนูปัดอยากย้ายค่ะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วยเออให้กล้องทางนู้นเห็นนะ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วว้าว
ถูอะไร
เช็ดกระจกก็มาทุกคน
ไม่ได้
อันเช็ดกระจกแล้วกระจกแตกแล้วเราได้เสียเงินหมดนี่ได้
เช็ดกระจกก็มา
ไม่ใช่เพราะว่าจะได้หารกันนะตากล้องด้วย
ไม่ใช่ละมินไม่ใช่ละ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มีน มีนมีนเอาไม่เอา ไม่เอาลูก
เขาเรียกว่าจ้างคนเดียวได้ครบนะ
ครบวงจร
เช็ดทั้งกระจกเช็ด
ทั้งกระจกทั้งพื้นทั้งผนังนะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
แล้ว
โอ
เสร็จแล้วมากเลยค่ะ
้
อุปกรณ์ไม่ต้องหนูมีแค่ไม้ถูพื้น
สวัสดีนะคะคุณ
ในวันฝนตกนะคะ อุ้ยเดี๋ยวก็แทงตาลุงเอ็มหรอกลูก
แทงตาไม่เท่าไหร่แต่ว่าฟาดหัวเจ็บนะ
โอ้ยพนักงานคนใหม่คะ
ทุกซอกทุกมุม
ทุกซอกทุกมุมสะอาดมากเลย
ไว้ใจมินน้อย
เสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้วบ่เสร็จแล้วบ่
เก็บอุปกรณ์ด้วยค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
เก็บอุปกรณ์แล้ว
เก็บอุปกรณ์ก่อน
ฮะ
เอาไปไหนไปไหน
ไปไหน
อุ้ยเดี๋ยวเราต้องรอลุ้นจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราอีกนะคะ
ลื ม อะไร
มีแน่นอนนะคะมาเซอร์ไพรส์
ปิ๊ง ปิ๊งไอเดียปิ๊งไอเดียอะไรไม่รู้
ปิ๊งไอเดียแล้ว อ้าว
อ้าว
เห็นมืดๆนี่คือไม่ใช่อะไรนะคะ
นี่นะครับด้านนอกก็
อะไร
ตกทั้งวันนะครับวันนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว
เอาอะไรมา เอาของเล่นมา เล่นกับลุงเอ็มแล้ว
โอ้บินโดรนเหรอบินโดรนเหรอ
เล่นกับลุงเอ็ม
เออป้าจะ
ไปบินโดรนแล้วไปบินโดรนให้ลุงเอ็มดูแล้ว
เอาเนี่ย
เอาถ้าไม่ได้โอนเธอภาษาภาษา เราจะมาเท่าโอนนะเดี๋ยวดอกจะได้ก็อันนั้นก็ได้ก็เมื่อนำล่าแล้วเรามาติดเธอเขาเออติดเธอ บอกได้เลย บอกอยู่กันว่าอัน เออ ว่าเขาแม่ที่โอนเฮาโอนเฮาแล้ว โอนเฮาแล้วเฮา บอก กันแล้วว่าถ้าโอนเฮาแล้วกันนะ
อัปเดตอัปเดตอัปเดต นี่ครับรถ FC ก็มานะครับมาหลายคันนะครับวันนี้ ฝนก็ ตกต่อเนื่องนะครับเนี่ยดูท้องฟ้านะครับก็ครึ้มทั้งวันนะครับวันนี้ ตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วนะครับ
แม่สวัสดีค่ะ
ใช่เปล่าเปรี้ยวใช่ไหม
อ๋อวิวค่ะ วิวอยู่ด้านในค่ะคุณแม่
แล้วเก็บตรงไหนได้
อันนี้
รถ
ย่าอาชี
เอาแล้วสวัสดีครับ
นี่จ้า จ้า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 เดี๋ยวจ้า จะเอ็มก่อน
ใช่ค่ะจ่ายเอง
บอกย่าอาชีให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
ขอมาแก้บนบอกว่าอาชี
โอ้มาแก้บนมาจากไหนครับแม่
เยอรมัน
เยอรมัน
ย่า
โอ้ มาพร้อมฝนเลยนะครับ
ย่ามาฝนตกแล้วไม่ใช่ว่าฝนตกอ่ะ
โอ้มาแก้บนจากเยอรมันนะ
ได้ป่ะ ข้ามไปทางไหนได้ป่ะ
ข้ามมาเลยครับ
เข้ามาเลยจ้าเออ
มาจากเยอรมันนะครับผม
FC มาจากเยอรมัน
โอ้ยพี่มาจากเยอรมัน
สวัสดีจ้าย่าอาชี
นึกว่ารถผู้ใดมาจอดไม่เห็นลงรถโอ้นี่นะครับ
ค่ะ
แล้วเจอตรงไหนได้
จอดได้ครับตรงนี้ก็ได้ครับ
ได้หมดเลยค่ะเข้ามาด้านนี้ก็ได้ค่ะ
ตรงนี้ก็ได้ค่ะด้าน
ค่ะ
จอดนี้
ข้างรถผมเนี่ย วนไปเลย
เนี่ยค่ะข้างรถคันนี้เลย
ข้าไปทางนี้ได้ไหม
ใช่ครับ
ได้ค่ะได้
เร็ว
ตรงนู้นครับป๋าครับข้างรถผมเนี่ย
ข้าไปข้างหลังเลยค่ะ
วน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 
เอาไปเถอะ โอ้ยจังหวะที่เรา
บรรยากาศ